เรามาดูกันนะครับว่า หนึ่งร้อย เมตร รุ่น สิบ ปีชาย ปล่อยตัวไปแล้วนะครับสำหรับ สิบ ปีชายใน หนึ่งร้อย เมตร รอบชิงชนะเลิศจะเป็นนักกีฬาจากช่องวิ่งไหนโรงเรียนไหนนะครับที่ผ่าน เข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่หนึ่งตอนนี้ช่องวิ่งที่สามช่องวิ่งที่สามจากโรงเรียนอินทรพันธุสรณ์เข้าเส้นชัยไปแล้วนะครับผม ปัณวิชญ์ กันทาติจากโรงเรียนอินทรพันธ์อนุสรณ์ ทะยานเข้าเส้นชัยนะครับคว้าแชมป์หนึ่งร้อยเมตรสิบปีชาย มาดูภาพช้ากันนะครับผม จังหวะปล่อยตัวจังหวะนี้นะครับยังอยู่ข้างหลังเพื่อนนะครับสำหรับช่องวิ่งที่สามสำหรับปัณวิชญ์ กันทาติ แต่เมื่อเข้าสู่ทางตรงสามารถตั้งตัวได้แล้วนะครับใช้ความเร็วของตัวเองนะครับวิ่งหนีคู่แข่งและพุ่งทะยานเข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่หนึ่ง ปัณวิชญ์ กันทาติจากโรงเรียนอินทรำพันธ์อนุสรณ์